คุณผู้ชมครับไปดูวินาทีชีวิตของลูกเรือประมง2คนกันหน่อยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยต้องไปลอยคออยู่กลางทะเลเนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์เรืออับปางครับเมื่อวานนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์เป็นภาพเจ้าหน้าที่ต้องฝ่าคลื่นลมแรงไปกลางทะเลที่เกาะพีพีไปเร่งช่วยเหลือลูกเรือประมง2คนจนท้ายที่สุดช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยชมภาพกันครับ นี่เป็นภาพขณะที่เรือเร็วของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาฝ่าคลื่นลมแรงในทะเลบริเวณระหว่างเกาะปอดะและก็เกาะไก่เขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่แม้ว่าจะมีการประกาศเตือนเมื่อวานนี้ว่าคลื่นสูงมากกว่า2เมตรจากอิทธิพลของสภาพอากาศในภาคใต้นะครับแต่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องออกปฏิบัติภารกิจฉุกเฉินเพื่อไปช่วยเหลือลูกเรือประมง2คนด้วยกันที่เรืออับปางกลางทะเลนี่ครับ ไปเจอภาพนี้คุณผู้ชม คือลูกเรือประมงลอยคออยู่กลางทะเลมีเพียงแกนลอนที่เกาะเอาไว้1ใบต่อ1คนนะครับ ภารกิจช่วยเหลือในทะเลครั้งนี้เนี่ยชาวประมงทั้ง2คนลอยคออยู่กลางทะเลโดยใช้แกนลอนพลาสติกช่วยพยุงตัวท่ามกลางตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอก็คือคลื่นลมแรงมากๆเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับในการที่จะต้องช่วยเหลือก็คือใช้เชือกและก็อุปกรณ์ช่วยชีวิตโยนไปให้ จนสามารถดึงทั้งสองคนเนี่ยขึ้นเรือได้อย่างปลอดภัย ทีนี้พอช่วยเหลือได้แล้วก็เลยไปสอบถามผู้ประสบเหตุทั้งสองคน เบื้องต้นเนี่ยให้การบอกว่าให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ทั้งสองคนเนี่ยก็คือนายมัตสันและก็นายพีรพัฒน์ช้างน้ำครับเป็นพี่น้องกันทั้งสองคนเนี่ยออกเรือไปหาปลาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนประมาณสัก 10 นาฬิกาเจอคลื่นลมแรงคุณผู้ชมแล้วก็ซัดเรือหางยาวเครื่องยนต์3สูบของพวกเขา โอ้โหเรือนี่คืออับปางกลางทะเลเลยนะครับแล้วก็จมลงกลางทะเล ล่าสุดเลยทำให้นายชัยพฤกษ์วีระวงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาก็ได้มีการแจ้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะนำเรือออกไปก็ต้องให้เฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมแรงด้วยแล้วก็มีการสั่งการให้นายไพรวันโพสีพนักงานพิทักษ์ป่าประจำหน่วยคลองทราย นำเรือเร็วของอุทยานมุ่งหน้าปฏิบัติหน้าที่ที่หาดนพรัตน์ธาราเบี่ยงเส้นทางเข้าให้การช่วยเหลือทันทีถ้าเกิดว่าต้องเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ดูจากเคสของการช่วยเหลือทั้งสองคนเนี่ยเป็นหลักถ้าเกิดว่าเจอลูกเรือประมงเกิดเหตุการณ์เรืออับปางแบบนี้ก็ต้องไปติดตามให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับ